มาดูโคมไฟสวยๆกันท่านผู้ชม โคมถวายพระพรนะครับ ของ Tatarr นะครับ การท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ ก็จะมีคนสนใจเยอะมากมายนะ เป็นโคมจากทางภาคเหนือนะท่านผู้ชม สวยงามมาก ทศมราชานะครับ เจ็ดสิบสองพรรษานะครับ รัชกาลที่สิบครบ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับนี่ ก็จะเป็นโคมไฟประดับประดาสวยงามมาก ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะมา ถ่ายรูปกันเยอะเหมือนกันครับ น้องคนนี้ก็ยืนรอใคร <laughs> โคมไฟสวยๆนะ สวยงามมาก ท่านใดมีโอกาสก็ แวะมา ชักภาพถ่ายภาพกันได้นะครับ มีนักท่องเที่ยว ทั้งไทยและเทศนะครับ มาถ่ายรูปกันนะครับเยอะแยะมากมาย ก็ เป็นการสร้างสีสันอีกอย่างหนึ่งเนาะ โคมไฟเยอะมาก ตุงตุงเขาเรียกตุงท่านผู้ชม ตุงทางภาคเหนือเนาะสวยงาม หลายหลากสี สวยงามสวยงาม ดูดูด้านใน อันนี้จะเป็น พระบรมฉายาลักษณ์เนาะของรัชกาลที่สิบ ก็จะมีเป็นประดับไฟด้านข้างสวยงาม สวยงามอลามตา เดี๋ยวถ่ายด้านหลังให้ดู ย้อนมาด้านย้อนย้อนมาด้านหน้า ด้านหลังย้อนมาด้านหน้า สวยงามสวยงาม สวยงามจริงๆ มุมนี้สวยมาก มุมนี้สวยมากโคมไฟ
ตาต้าพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ศาสตร์ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาต้าพาเที่ยว ออก